ดิฉันนางสาวธนภร โสมทองแดง บัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทย พระนครศรีอยุธยา ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านประธานและสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ที่เล็งเห็นปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ด้วยการเร่งนำญัตติตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาผลกระทบ จากช้างป่าบุกรุกเพิ่มขึ้นและแนวทางแก้ไขเยียวยาอย่างยั่งยืน เพื่อแสดงความจริงใจว่าสภาอันทรงเกียรตินี้ไม่ละเลยความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ท่านประธานคะ ปัญหาช้างป่าบุกรุก ขยายวงกว้าง ช้างมีการกระจายตัวอยู่ตามพื้นที่อุทยาน และเขตพันธุ์สัตว์ป่า ภัยคุกคามจากช้างในประเทศไทยเช่นเดียว กับภัยคุกคามของช้างระดับทวีป นั่นหมายถึงประชากรเพิ่มขึ้น แหล่งที่อยู่อาศัยของช้างป่าลดลง พื้นที่เกษตรกรรมทำให้พื้นที่ป่าลดลงนะคะ ปัญหาช้างป่าบุกรุกนั้นดิฉันได้เคยหารือท่านประธานไปแล้วสองครั้งนะคะ แต่ยังไม่มีการแก้ปัญหาอย่างจริงจังนะคะ เรื่องดังกล่าวนี้เนี่ยดิฉันได้ได้ไปรับเรื่องร้องเรียน จากพี่น้อง บ้านแก่งจออำเภอไทรโยค แล้วก็พี่น้องบ้านจันเด บ้านสหกรณ์นิคมอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี พี่น้องได้รับผลกระทบจากช้างป่าบุกรุก พืชผลทางการเกษตรเสียหายนะคะ เอ่อแล้วก็มีคนโชคร้ายนะคะ ได้รับบาดเจ็บและล้มตายนะคะ พี่น้องเดือดร้อนต้องการให้ภาครัฐช่วยเหลือเยียวยาลดความเดือดร้อน แต่ปรากฏว่านะคะภาครัฐมีเงื่อนไข ผู้ทำเกษตรกรนั้นจะต้องไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรเสียก่อนนะคะ และขั้นตอนในการออขอความเยียวยานะคะ ขอความช่วยเหลือเนี่ย จะต้องผ่านขั้นตอนร้องเรียนไปยัง ระดับท้องถิ่นไปถึงจังหวัดนะคะ ซึ่งมีขั้นตอนที่จะซับซ้อนและ หลากหลายนะคะท่านประธานคะ เมื่อได้รับผลกระทบเนี่ยก็จะมีเกษตรกรจังหวัดเนี่ยนะคะเข้ามาประเมินความเสียหายนะคะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะท่านประธานคะอย่างเช่น พี่น้องเกษตรกรน่ะทำไร่ยี่สิบไร่นะคะแต่ว่าเสียหายเนี่ยประมาณหนึ่งไร่เกษตรกรก็จะตีความว่าเสียหายมีสิ้นเชิงนะคะหรือ กรณีที่ต้นเงาะหรือต้นทุเรียนแตกหักนะคะ ก็จะตีความว่าความเสียหายไม่ไม่สิ้นเชิงเหมือนกันนี่เหรอคะนี่เป็นคำนิยามของคำว่าเสียหายไม่สิ้นเชิงนะคะ นะคะบางพื้นที่เนี่ยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยรวมทั้งผู้นำท้องถิ่นน่ะกระตือรือร้นไปตามกระแสนะคะไปพบชาวบ้านแทนที่จะไปช่วยเหลือ กลับไปแนะนำชาวบ้านว่าต้องเรียนรู้และต้องใช้ชีวิตอยู่กับช้างให้ได้ท่านประธานคะที่ฉันฝากท่านประธานไปยังคนคิดและคนพูดด้วยนะคะว่าเออพวกเขาเหล่านี้สามารถไปอยู่กับช้างเป็นตัวอย่างให้พี่น้องได้เห็นได้ไหมคะ ค่ะ ค่ะกรณีเอ่อมันมีหลายวิธีนะคะจากการสื่อเอ่อจากข่าวนะคะที่ว่าวิธีการแก้ไขปัญหาของช้างเนี่ยนะคะมันมีหลากหลายอย่างเช่นเอ่อเกณฑ์คนเกณฑ์เจ้าหน้าที่ของภาครัฐเนี่ยไปกันช้างให้ออกจากพื้นที่หรือการวางยาสลบเพื่อติดปลอกคอช้างเพื่อจับสัญญาณดาวเทียมของช้างนะคะ เอ่อก็มีการวางยายาสลบเกินขนาดช้างหัวใจวายนะคะ การติดปลอกคอช้างนะคะตามข่าวนะคะท่านประธานเนี่ยก็ทำให้ช้างหงุดหงิดนะคะช้างหงุดหงิดน่ะก็ออกมาทำร้ายร่างกายนักท่องเที่ยวเสียชีวิต ที่เขาใหญ่นะคะปัญหาทั้งหมดนี้เนี่ยอยากให้ ทุกภาคส่วนนะคะร่วมกันบูรณาการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนนะคะดิฉันขอใช้สไลด์นะคะ ปัญหาช้างป่านะคะวงจรชีวิตของช้างป่านะคะในอดีตเนี่ย ป่า ช้างเนี่ยจะอยู่ในป่านะคะแล้วก็ช้างมีเส้นทางเดินของเขาเองตามวงจร ของเส้นทางช้างนะคะขอสไลด์ต่อไปค่ะค่ะ วงจรชีวิตช้างป่าในปัจจุบันนะคะปัจจุบันเนี่ยพื้นที่ป่าลดลงมีชุมชนพื้นที่เกษตรกรเพิ่มขึ้นช้างยังเดินในเส้นทางเดิมนะคะชาวบ้านก็ยังเดือดร้อนเหมือนเดิมนะคะ ขอภาพต่อไปค่ะความพยายามแก้ไขปัญหานะคะก็พยายามที่จะไปทำ รั้วการช้างให้อยู่ในป่าที่เหลือเพิ่มแหล่งน้ำใจกลางป่า ช้างยังออกมาหากินในในป่านะคะ มาหาอาหารมาหาน้ำนะคะชาวบ้านก็ยังเดือดร้อนอยู่เช่นกันนะคะ แนวทางนะคะ ต้องเข้าใจค่ะเข้าใจช้างเข้าใจคนพัฒนาหน่วยงานที่รับผิดชอบสร้างเครือข่ายชุมชน เพิ่มความสมบูรณ์ป่าและแหล่งน้ำนะคะดิฉันมีข้อเสนอการแก้ปัญหาช้างป่านะคะ เก้าข้อด้วยกันนะคะข้อที่หนึ่งนะคะคัดเลือกหัวหน้าหน่วยงานนะคะต้องเอ่อให้คนที่มีความรู้ความสามารถและมีความจริงใจที่จะแก้ปัญหาของช้างป่านะคะโดยที่ไม่เห็นประโยชน์ส่วนตนนะคะถัดไปนะคะพัฒนาโครงการนะคะระบบสาธารณูปโภคต่างๆของภาครัฐและภาคเอกชน โดยเฉพาะการพัฒนาแหล่งน้ำนะคะ ภาพต่อไปนะคะ การปรับปรุงความสมบูรณ์ของถิ่นที่อยู่อาศัยช้างป่ามีทั้งการแก้ไขปัญหาในระยะเร่งด่วนนะคะคือการจัด ทำแปลงหญ้าและแหล่งน้ำ นะคะการแก้ไขปัญหาระยะยาวนะคะ เอ่อคือการเสริมพืชอาหาร ข้างทางในป่าพื้นที่ที่ป่าจะเป็นต้อง เอ่อเป็นเส้นทางของช้างที่ทำเอ่อ ออกมาหากินนะคะต่อไปนะคะ ปัจจัยที่ทำให้ช้างป่าเลือกใช้เส้นทางในการเดินนะคะ ระหว่างหย่อมป่านะคะไปยังแหล่งน้ำหรือแหล่งอาหารที่สำคัญ มีไม่มากเช่นการมีหย่อมป่าที่ใช้ในการแวะพักผ่อน หลบความลาดชันนะคะ ต่อไปค่ะ การใช้งบประมาณนะคะในการสร้างกีดกีดขวางเส้นทางของช้างนะคะ เอ่อการกั้นรั้วเนี่ยนะคะการขุด คูกั้นช้างของกรมอุทยานแห่งชาติเนี่ยไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ฉลาดนะคะเพราะเป็นการทำให้ช้างเปลี่ยนเส้นทางและพฤติกรรมในการ กินส่งผลให้มีปัญหาช้างกระจายกว้างออกไปนะคะ ควรใช้วิธีการสร้างเครือข่ายนะคะสร้างความรู้ความเข้าใจนะคะ ค่ะนะคะกรมอุทยานแห่งชาติเนี่ยควรใช้วิธีการสร้างเครือข่ายแบบที่เคยมีการดำเนินการที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีนะคะขออีกนิดนะคะท่านประธานคะ ชุมชนที่อยู่ ชุมชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง การได้รับผลกระทบนะคะชุมชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงการได้รับผลกระทบช้างป่าใช้เป็นเส้นทางในการผ่านไปหากินยังที่อื่น จะจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบวิถีชีวิตให้ปลอดภัยในสถานที่ที่มีช้างป่านะคะขออีกนิดนะคะแนวทางแก้ไขนะคะตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าและ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานะคะขอให้ปฏิบัติตามแนวทางพระราชดำรินะคะแก้แก้ไขปัญหา ต้องให้ใช้ข้อมูลและหลัก การทางวิชาการนะคะ สุดท้ายนะคะ จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาช้างป่านะคะ แล้วก็ ดิฉันเนี่ยเห็นด้วยนะคะกับการตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาการแก้ไขปัญหาช้างป่าอย่างยั่งยืนขอบพระคุณค่ะ